ให้ความเมตตากรุณาผมในฐานะนายกสมาคมให้ความเมตตากรุณากรรมการนะครับนะแล้วก็ลูกหลานทุกคนท่านมีความตั้งใจเดินทางมาจะให้พวกเราได้รดน้ำกราบขอพร อันนี้เป็นความกรุณาอย่างใหญ่หลวงนะครับแล้วก็เป็นพรอันยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่อง TNA Channel ของเรานะคะ วันนี้ทีมข่าว TNA Channel นะคะ ลงพื้นที่มาที่สมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งวันนี้นะคะทางสมาคมเนี่ยจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุค่ะ
บิ๊กโจ๊กร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ยืนยันไม่หนักใจกับคดีที่เกิดขึ้น พร้อมที่จะทำหน้าที่นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ ช่วยเหลือคนใต้และประชาชนอย่างเต็มที่
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ที่จัดขึ้นโดยสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีผู้สูงอายุ 147 คน ให้เกียรตินายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ พร้อมอุปนายกสมาคม และกรรมการบริหารสมาคม ได้ร่วมรดน้ำขอพร ก่อนที่จะให้ชาวใต้และประชาชน ร่วมรดน้ำขอพรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วย บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้าบรรดาชาวใต้และชาวกรุงเทพต่างมาร่วมงานกันเนืองแน่นด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุข ที่ได้มาพบปะสังสรรค์พูดคุยกัน และชมการแสดงบนเวทีจากผู้สูงอายุ และการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาวใต้กันอย่างสนุกสนาน
มาถึงเห็นก็มีความสุขทำให้คุณยายอายุยืนไป <laughs> ได้เจอคนใต้ด้วยกันได้เจอพี่เจอน้องมีญาติญาติก็มากันค่ะ
ให้คุณยายให้พรลูกหลานหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนึกอะไรก็ได้ตามความปรารถนาทุกประการค่ะ
งานสังคมชาวบ้านที่คลายคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันแล้วมาฟังชื่นชื่นฉลองวันคืนคึกครื้นเคลงคลาเอ่ยมาเขือแม่ตัวยืนมันเล่นชวนน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกล่าวกับชาวใต้ว่า ดีใจที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ และในฐานะนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ ย้ำอยู่เสมอว่าต้องยกย่องเทิดทูนเกียรติของผู้สูงอายุ ที่ทำคุณงามความดีให้กับชาวใต้และสมาคม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้สูงอายุทุกคน ที่ผ่านมาสมาคมได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือชาวใต้อย่างต่อเนื่อง เช่นโครงการส่งชาวใต้กลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์และโครงการนี้ทางสมาคมจะจัดขึ้นอีกในช่วงเทศกาลปีใหม่ และยังมีกิจกรรมศาสตร์เดือน10และอีกหลายกิจกรรมที่จะต้องพัฒนาสมาคมชาวปากใต้ให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังกล่าวอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เคยเสียใจย่อท้อหรือเสียกำลังใจ เพราะได้กำลังใจจากชาวใต้และประชาชนที่มาร่วมแสดงพลังให้กำลังใจทุกครั้งขณะนี้ไม่จำเป็นต้องมารวมตัวกัน แค่ส่งเสียงให้กำลังใจผ่านทางโทรศัพท์ก็เพียงพอแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกเสียใจในช่วงที่ไม่ได้ทำหน้าที่ข้าราชการตำรวจ ยังมีงานอีกมากมายที่ต้องแก้ไขให้พี่น้องประชาชน เช่นปัญหาหนี้นอกระบบ ปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้ามนุษย์ และเอกสารร้องเรียนให้ช่วยแก้ปัญหา ขอให้ทุกคนรอตนกลับไปแก้ไขปัญหาอีกครั้ง
ก็คือเสียดายว่าในห่วงที่ผม ยังไม่ได้ทำหน้าที่ตำรวจในขณะนี้นะมันยังมีงานเยอะแยะไปหมดนะครับที่พี่น้องประชาชนรอคอยนะเช่นอะไรครับ หนี้นอกระบบนะครับนะยาเสพติดโอ้โหมันมีอีกเยอะแยะนะครับค้ามนุษย์นะครับที่มันเป็นงานที่ผม เคยรับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็ทำให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งแผ่นดินนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ฝากเรียนถึงพี่น้องชาวภาคอีสานนะหลายท่านที่ติดต่อผมมาว่า หนี้นอกระบบ ไม่ขับเคลื่อนนะหนี้นอกระบบ เขาไม่ได้รับการดูแลต่างๆนะฮะฝากท่านว่าท่านรอผมอีกหน่อยครับแต่ว่าเรื่องการให้กำลังใจเนี่ยเราห้ามเขาไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนที่ผมบอกผมฝากพี่น้องชาวใต้ว่าท่านไม่ต้องขึ้นมานะครับท่านอยู่บ้านให้กำลังใจผมพอแล้วเพราะว่ากำลังใจผมไม่ได้เสียนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแต่ต้องยิ่งอะไรครับยิ่งเดินหน้าให้เต็มที่มากขึ้นนะต้องเรียกว่า เมื่อไหร่ที่เราถูกรังแกนะครับนะเราต้องยิ่งเดินหน้า ต่อสู้กับความอยุติธรรมให้มากขึ้นนะครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด